จิตวิทยาทำให้คนหมดรัก ทักมาขอคืนดี คนฉลาดทำไง คุณจำไว้ว่าความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ในโลกใบนี้ หากคู่รักไม่สร้างความน่าสนใจให้แก่กัน ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็จะพังทลาย จำไว้ครับ ความน่าสนใจคือสิ่งที่อีกฝ่ายมองเห็นครับ คุณความใส่นาฬิกาคุณมองเห็นไหมมองเห็นครับ ความน่าสนใจขึ้นอยู่กับสิ่งที่อีกฝ่ายมองเห็น คุณทำอะไรให้อีกฝ่ายมองเห็นนะความน่าสนใจของคุณขึ้นอยู่กับการปรุงแต่งชีวิตของตัวเอง ให้อีกฝ่ายมองเห็น จริตจะก้านของตัวเองให้อีกฝ่ายมองเห็น สองครับคือการให้เขาตีมูลค่าครับ ตัวของเราครับ นี่คืออะไรครับ สิ่งที่อีกฝ่ายคิดครับหนึ่งสิ่งที่อีกฝ่ายเห็น พอเขาเห็นแล้วเนี่ยมันจะตีความเอง ปัญหาที่คนลดสถานะ เพราะเขาเห็นว่าคุณวิ่งไล่ตาม มันเลยส่งผลมาที่ความคิด ว่าคุณคงไม่มีใครเอาละมึงฉันคงหาคนที่ดีกว่านี้ได้อีก เพราะเขาเห็นว่าคุณทำตัวไร้ค่า ไม่ใช่ทำตัวน่าสนใจแต่กลับกลายเป็นการทำตัวไร้ค่าสามครับ คนฉลาดสร้างแรงดึงดูดครับ เพราะงั้นเนี่ยแรงดึงดูดของคุณเนี่ยเวลาที่คนอยากได้คุณมีอะไรบ้าง คนจะดูจากอารมณ์ครับเขาจะดูเชิงของคุณครับ ถ้าเขาแซงไม่ทักหาคุณนิดหน่อย คุณทักไปหาเขาหรือเปล่าสี่ครับ เป็นผู้กำหนดเกม ถ้าอีกฝ่ายสนใจคุณมากๆ โฟกัสคุณมากๆแล้วเนี่ย คุณจะกำหนดเกมได้ว่า หลังจากนี้ถ้าคุณทำแบบนี้ฉันไม่โอเค ฉันเลิกอีกฝ่ายจะกลัว มันจะกลัวเสียคุณไป ปัญหาวันนี้ที่เขาขอลดสถานะ เพราะคุณกำหนดเกมยังไม่ได้ คุณไม่รู้ step การเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ ส องร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add ไลน์ ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ